มึงสิไปไหนล่ะอีดำ โอ้ยว่าสิไปวัดหาพระสักหน่อยว่าสิไปให้พระสันเขาเออเขาสันพระโอ๊ย โอ้ยมือก็บ่มีโศกมีลาภจักเที่ยเนาะ โศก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 หมาตัวเดียวโอ้ยบ่ไปวัดแล้วบัดเนี่ย โอ้ยมื้อนี้โศกหวานโอ้ยนอนนอนนอนี่ล่ะเขาว่าคนนั่นดวงเฮงดวงปังโอ้ยได้แนวโศกแนวหมานแล้วอุ้ยหมานคักละงวดนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สาธุเด้อพญาเต่าเอ้ยมีโศกมีลาภถือสามตัวตรงๆเด้อถือสามตัวแล้วผู้ขาผู้น้อยโอ้ยสิเอาเจ้าไปปล่อยเอาไปปล่อยให้มันถือเด้อบ่ถือนี่แกงแสงแท้
อะ
เนาะ โอ้ สามตัวตรงๆเด้อสามตรงตรงๆเด้อพญาเต่าเอ้ยถ้าถือสามตัวตรงๆเนี่ยโอ้ยสิเอาเจ้าไปปล่อยหมองที่มันอุดมสมบูรณ์ให้มันถือตรงๆเด้อวู้757เฮ้ยมันแม่นบ่วะเดี๋ยวเบิ่งดีเด้อวู้757โอ้ยเจ้าเป็นบ้าเป็นบอบ่แม่เอาแป้งมาทาหลังเตาจังซ้อนโอ้ยเงือดไหลผดพ่อบอกหม้อบอกแตงเจ้าเป็นบ้าเหรอบ่โอ้ยมันขัดซอกขัดลาบกูอีกแล้วเนาะอีอันนี้แหม่
Wow.
มึงบ่มีเวียกมีงานบ่งูบ่นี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 ่ละโซกลาบสิเข้ามานี่ ซอกลาบอยู่ตรงไหนก็เห็นแต่เจ้าเอาแป้งทาเตาเนี่ยมันจะซอกลาบตรงไหนมีแต่เจ้าสิเป็นบาปเท่านั้นแล้ว เอ้ยมันสิมาจมแม่จังไสอีเนาะ เจ้าเล่นแต่หวยจังซี่ล่ะเจ้าบ่ร่ำบ่รวยจักเที่ยน่ะแม่เศร้าได้ก็เศร้าได้เด้อเออ มึงบ่เล่นหวยมึงคือบ่รวย ข่อยรวยจังไดเงินบาทใดข่อยก็ให้เจ้าไปเบิดทุกบาททุกสตางค์เจ้าก็เอาไปเล่นแต่หวยยามบ่มีก็มาขอข่อยข่อยจะมารวยได้จังได เอ้ยก็หาเว้าไปเงินให้พ่อให้แม่แล้วก็จะไปหาคิดพ่อแม่จะเอาไปใส่อีหยังก็ซ้ำเป็นหยังอันนี้มันเป็นความสุขของแม่ โอ้ยมึงสั่งมันยากมันยุ่งหายเนาะโอ้ย สุขของเจ้าแต่มันเป็นความทุกข์ของข่อยหาเงินไม่ให้เจ้าเล่นการพนันหาเงินไม่ให้เจ้าแทงหวยเศร้าเศร้าเศร้าเอาไปปล่อย โอ้ยก็สิเอาไปปล่อยอยู่นั่นล่ะก็ให้เอาโซกเอาลาบก่อนเป็นหยังได้โซกก็สิเอาไปปล่อยหมองดีๆอันตัวเนาะเออบ่ได้โซกก็แกงสิหมออันตัวห้วย ย้อนเจ้าให้จังซี่ล่ะเจ้าถึงจะบ่มีโชคมีลาภเทวดาเขาเห็นเขาก็บ่อยากให้ดอกโชคลาภเจ้าเอาไปปล่อยพุ่นน่ะแม่แล้วเจ้าสิชีวิตจะดีขึ้นโพดพ่อเนาะมึงก็มานางสอนเป็นแม่อยู่นี่ไปไหนก็ไปโอ้ยขัดโศกขัดลาภคักเนาะห้วยโอ้ยพญาเต่าเอ้ยให้ได้โชคให้ลาภไปเด้อ เศร้าๆเอาไปปล่อยอย่ามาหานางงมงายอยู่สิแม่มันบ่มีผู้ใดมาให้โชคให้ลาภเจ้าดอกโดยการเอาแป้งมาทาถึงงมงายหลายเจ้าอะได้งมงายดอกเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใดเจอเต่าพ่อเต่าเนี่ยดวงดีดวงปังดวงเฮงเออเอาแป้งมาทาขอโชคขอลาภเพิ่นเพิ่นสิให้งวดนี้ล่ะเสียรถสามตัวตรงๆ ไปปล่อยแม่เอาไปปล่อยข่อยบ่อยากบาปนั่นเจ้ายากไรข่อยไปปล่อยก็ได้ดอก โอ้ยอย่าเพิ่งเอาไปปล่อยมึงท่านได้ขอสองตัวเลยมึงจะเฝ้าไปซอย